Majesty นะครับ คันนี้ก็เตรียมส่งมอบอีกคันหนึ่งแล้วนะฮะ กับเจ้าตัว Majesty นะครับ คันนี้เป็นรุ่นพรีเมียมนะฮะ ราคา สองแสนสี่พัน บาทนะครับผมกับสีขาวมุกนี้เลยนะครับ Majesty ก็จะมี สอง สีเนาะ มีสีขาวมุกกับสีดำนะครับ สีดำก็จะเลือกภายในเบสหรือภายในดำได้นะฮะ แต่ถ้าเป็นสีขาวมุกนะครับ จะมีแค่ภายในดำอย่างเดียวนะฮะ นี่ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ เข้าไปทำ Running Light ไฟสว่าง แอล อี ดี นะกล้องมองรอบคันนะครับกระจังหน้าโครเมียมดีไซน์ใหญ่อย่างนี้เลยนะ เป็นเอกลักษณ์เขาเลยนะครับ เซ็นเซอร์รอบคันนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับรถสบายมากๆนะครับ แล้วแม็ก two-tone อย่างนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นลายเฉพาะเลยนะครับของ Toyota Majesty นะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นลายเดียวกับตัวท็อปนะขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับ กระจกมองข้างโครเมียมนะครับ พร้อมไฟเลี้ยวและมี Blind Spot Monitor นะครับรถเตือนมุมอับนั่นเองนะนะครับ กุญแจเป็น Push Start Smart Key นะฮะ ประตูนะครับเป็นประตูสไลด์ซ้ายขวาพร้อมระบบ Jam Protection กันหนีบนะครับผมสวยมากๆนะครับ ไฟท้าย Right Guiding นะฮะนี่คิ้วโครเมียมด้านหลังนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเหมือนอารมณ์เหมือนปีกนกอะนะครับ ใหญ่มากๆเลยนะครับ ก็สัญลักษณ์ Majesty ครับ เซ็นเซอร์อีก สี่ จุดและกล้องมองหลังนะครับ จุดสังเกตว่ารุ่นพรีเมียมก็คือว่ามุมขวาล่างเนี่ยจะไม่มีสัญลักษณ์นะครับ อะไรเลยนะฮะถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยหรือว่ารุ่น Grand เนี่ยจะมีสัญลักษณ์คำว่า Grand อยู่นะครับผมก็มีไฟเบรกที่สามด้านบนด้วยนะครับรถตู้เอ่อ Majesty เนี่ยก็จะสูงประมาณ สอง เมตรนะครับ ผมก็ขับรถเข้าห้างหรืออะไรอย่างงี้ก็ต้องดูความสูงนิดนึงเนาะนะแนะนำให้ไปจอดในบริเวณที่จอดรถตู้เท่านั้นนะครับ นี่ฮะตัวนี้เป็นเครื่อง สองจุดแปด ดีเซลเกียร์อัตโนมัตินะครับนะ สองจุดแปด ดีเซลนะครับให้ดูเติมน้ำมันนิดหนึ่งนะนี่เติมตรงนี้นะครับฝานี้ทางด้านซ้ายนะครับ หน้าจอ All Apple CarPlay Android Auto นะครับพวงมาลัย multifunction นะฮะเป็นเบาะมิกกี้เมาส์สี่ตำแหน่งนะครับ แล้วก็เบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับ และเบาะมิกกี้เมาส์แถวสองนะครับตรงนั้นก็จะเป็นเบาะปรับธรรมดานะครับ ผมจะเป็นเบาะหนังทั้งคันนะนะเป็นรถ สิบเอ็ด ที่นั่งนะครับ ใครสนใจสอบถามเซลล์ปาร์คได้เลยนะครับ ราคา สองล้านสี่พัน บาทกับ Toyota Majesty คันนี้ครับ สวัสดีครับ